สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมในช่องเกษตรไร้พรมแดนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู การเพาะเมล็ดซีลีโคเต้ที่ผมเพาะไว้ ได้ประมาณ 7-8 วันนะครับ ตอนแรกนี่ครับ ซีลีโคเต้ เม็ดเขาก็จะ เป็นลักษณะ แบบนี้ครับ พอเราได้ ลูกเข้ามาเราก็ล้างออกแล้ว เม็ดเขาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีพี่ๆหลายๆคนก็บอกว่าการเก็บ ผล ziricote เราไม่ต้องจำเป็น ให้ผลร่วงนะครับ แค่ ผลออกสี เริ่มออกเหลือง ก็สามารถเก็บผล แล้วก็เอาเมล็ดมาเพาะได้เลยนะครับ อัตราการงอกก็ งอกเร็วกว่าเม็ดที่เก็บตอนที่ร่วงนะครับ มีพี่หลายคนที่เขา มีต้นที่ออกลูกแล้วเขา แนะนำมาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ลองต้นที่สวนว่า ถ้าเราเอาลูกที่กำลังลึงเขียวแล้วออกเหลืองเนี่ยมาเพาะเราจะเป็นยังไง คราวหน้าผมจะลองเพาะให้ดูนะครับ ว่าเป็นแบบยังไงนะครับ ต่อไปเรามาดูต้นกล้าที่ผมเพาะไว้ 7-8 วันนะครับ เมล็ดชุดนี้เป็น เมล็ดที่ออกจาก ต้นแม่ที่เกิดอยู่ในประเทศไทยนะครับ อัตราการ งอกของเมล็ด ค่อนข้างที่ดีมากนะครับ นี่ครับเปิดถุงครั้งแรกเลยครับ โตเร็วมากครับได้มา นี่ครับต้นนี้ เม็ดนี้ได้สองต้น แล้วก็มีกำลังแตกครับข้างในครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะจับแยกแล้วครับ ทำให้เขาเติบโต เพราะต้นไม้ชนิดนี้พอได้แตกออก เป็นต้น กล้าเล็กๆแล้วจะ โตเร็วมากครับ นี่นะครับอายุ ต้นกล้า ตั้งแต่เพาะยันต้นขนาดนี้ ก็ 7 วันนี้ครับ การเพาะ ziricote นะครับเรานำเม็ดที่เราได้มาครับ แช่น้ำไว้ 12 ชั่วโมงครับผมแช่ไว้ 12 ชั่วโมง แล้วก็เอามา บ่มในพีทมอสนะครับ แล้วก็รดน้ำพีทมอสให้ชุ่มครับ แล้วก็มัดปากถุงไว้ ให้มีรูระบายอากาศนิดนึงนะครับให้อากาศเข้าออกได้ประมาณ เท่า เหรียญบาทเหรอครับ นี่ครับการอบเมล็ดทำให้เมล็ดก็ งอกเร็วด้วยครับ อัตราการงอกก็ ดีกว่า ควบคุมความชื้นได้ดีกว่าที่เราไป ไม่มีการอบเมล็ด แต่ วัสดุเพาะของเราต้อง ความชื้นต้องพอเหมาะนะครับไม่ชื้นมากเกินไปถ้าชื้นมากเกินไปอาจจะทำให้ เมล็ด ต้นไม้หรือเมล็ด ต้นพันธุ์ที่เราหามายากๆครับมันเน่าได้ ให้ความชื้นพอดีนะครับ นี่ครับ เมล็ด ขนาดนี้ เม็ดเนี้ยอาจจะได้2ต้นนะครับ เพราะว่ารูปร่างของเมล็ดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เมล็ดนี้อาจจะได้เนี่ยเมล็ดนี้ครับ เมล็ดนี้อาจจะได้ถึง3ต้นครับดู มัน1 2 3มันสมบูรณ์ทุกด้านนะครับ แต่มี บางคนที่เพาะได้ถึง4ต้นนะครับเมล็ดหนึ่ง คงจะสมบูรณ์มากครับ ถึงได้4ต้น ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับสำหรับ ziricote ครับ ถ้าใครมีข้อมูลแบ่งปันหรืออยากได้ ความรู้เราก็ search หาในอินเทอร์เน็ตได้ครับ search ว่าคำว่า ziricote เป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันจะขึ้นข้อมูลมาให้เราดูว่าไม้ชนิดนี้เป็นไม้แบบไหน เนื้อเป็นยังไง การใช้ประโยชน์ของเนื้อไม้ ใช้งานประเภทไหนบ้าง ลวดลายไม้เป็นแบบไหน ราคาในตลาดโลกเป็นอย่างไร รอบการตัดฟัน อยู่ที่อายุกี่ปีครับ เราสามารถหาข้อมูลได้ครับ เพราะผมว่าตอนนี้ทุกคน มีมือถือและสามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้เกือบทุกคนแล้วครับ เป็นไม้ที่น่าสะสมตัวหนึ่งนะครับ สำหรับประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะโตเร็วมากครับ ไม้ตัวนี้ครับ หาซื้อไปปลูกที่ สวนของตัวเอง หรือพื้นที่ว่างๆที่ในบ้าน แต่ให้ปลูกห่างจาก ขอบเขตรั้ว หน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าโตแล้วมันจะเป็นปัญหากันในอนาคต การปลูกต้นไม้ใกล้เขตรั้ว สำหรับการปลูก ziricote หรือการเพาะเมล็ด ziricote ถ้าใครมี ข้อสงสัย หรือมีคำถาม หรือต้องการความรู้หรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันก็ สามารถ เข้าไปติดตาม หรือ ไปคอมเมนต์ใน เฟซ ไม้ป่าหายากบ้านสวนพวงเพชรได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันในการปลูกต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ดูแล้วถ้าเป็นประโยชน์หรือมีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการปลูกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ